สวัสดีครับทุกท่าน แล้ววันนี้พบกับผมนะ BZ Startgamer สี่ จี นะฮะ วันนี้ผมจะมา เพิ่งมาท้าครั้งแรกครับ มาท้าครั้งแรกนะครับ วันนี้ผมจะมาท้า เมนทอสนั่นเอง ซึ่งในเมนทอสเนี่ยมันมีกี่เม็ดก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงครับ เนี่ยแกะอยู่นะฮะ แกะแล้วก็นับก่อนนะฮะ เดี๋ยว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 อุ้ย มีหนึ่งโอเคนะ อุ้ย โอ้ยขอแกะก่อนนะฮะ ขอแกะก่อน ขอแกะก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ย แกะนะฮะ แกะเรียบร้อย ผมนับเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่นะฮะ ซึ่ง ผมจะท้าด้วยการกินเมนทอส ประมาณ สิบเอ็ด เม็ดด้วยกัน อ่า พอกินสิบเอ็ดเม็ด สิบเอ็ด เม็ดแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเคี้ยวให้หมดปากนะครับ ผมจะไม่มีการตัดภาพใดทั้งสิ้นนะฮะ กินโชว์นะฮะ เม็ดหนึ่ง เม็ดสอง เม็ดที่สาม นะเม็ดสาม เม็ดสี่ เม็ดห้า เม็ดหก เม็ดที่เจ็ดนะฮะ เม็ดที่แปดแล้วนะครับ เม็ดที่เก้าแล้วนะครับ เม็ดที่สิบ เม็ดที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ผมจะทำการเคี้ยวให้หมดปากครับ ผมขอเวลาสักครู่นะครับ อือหือ เคี้ยวยากมากเลยครับ อืม อืม ใหญ่มากเลย คงใช้เวลานานงั้นผมขอตัดคลิปเวลาผมเคี้ยวไปประมาณเหลือประมาณนิดนึงนะฮะ แป๊บนึงนะครับ ฮะผมเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ผมไม่ได้ไปคายทิ้งนะครับผม ไม่ได้ไปคายทิ้งจริงๆครับ ขอตัดภาพจริงๆครับงั้นผมขอตัดภาพให้ มันเหลือนิดนึงนะฮะ ขอตัดภาพแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว เอาละครับตอนนี้มันทอดเหลือประมาณพอดีที่ปากผมเคี้ยวแล้วนะครับ อืมอืมมันเหนียวมากเลย คราวนี้ยังไม่จบนะครับ ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมเหลือ แค่นิดเดียวครับผม แบบนี้นะครับ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับ โอ้โหใช้เวลาเคี้ยวผมใช้เวลาตั้งสิบห้านาทีกว่าจะเคี้ยวย่อยได้ขนาดนี้ครับ ว่า ปวดเหงือกเลยอ๋อปวดเหงือกเคี้ยวมานาน โอเค คำท้าไม่มือเขานี้ครับผมจะมีท้ารอแป๊บหนึ่ง โอเคนะ โอเค อ่าครับเมนทอลผมไม่มีนะครับ อ่า เหลือคำท้าหนึ่งครับ ก็คือ อ่า พอดีเมนทอลเมื่อกี้มันมีสิบสี่นะครับ ผมกินไปแค่สิบเอ็ด มันเหลือแค่สามครับ เนี่ยเนี่ย เหลือแค่สามครับ เหลือแค่สาม เหลือแค่สามเท่านั้นเองเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ท้าทายไป เพราะฉะนั้นมันต้องกิน เป๊ปซี่หนึ่งขวด เพื่อความท้าทายนะฮะ เราจะให้อมมันนี้ไปครับ แล้วก็เคี้ยวให้หมดปากนะฮะ โดยทำการว่ากินเป๊ปซี่ไปพร้อมๆกัน นะฮะ เราจะมาดูกันครับ แล้วนะครับ กินก่อนนะ อืม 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 มันซ่ามาก โอ้โห มันจะฝืดคอไหมเนี่ย อือหือ เพิ่งยัดข้าวมาอิ่มๆเลยนะครับเนี่ย ผมเชื่อได้ ผมต้องท้องเสียแน่นอน เกือบหมดแล้วนะครับ ว้าย เหตุผลที่ผมทำแบบนี้ก็คือ ผมเห็นคุณโอปอเกมเมอร์ สี่ จี ท้าดื่มน้ำหนึ่งขวด มันไม่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ลูกอมสิบเม็ด มันก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ของผมเนี่ย ผมว่ามัน ท้าทายกว่าเยอะ หมดแล้วนะฮะ ครับเมนทอลผมก็หมดจากปากแล้วด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ท้านะครับ ท้าคนที่ ผมรู้จักนะฮะ อ่า ขอปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะครับ ผมที่ผมจะท้าก็คือ Stam จี ที Gamer แล้วคนต่อมาคนที่สองคือ โอปอ Gamer สี่ จี คนที่สาม อะไรวะ เรียกว่าอะไรจำไม่ได้ J อะไร เจ ซี ที Gamer เนี่ย เจ จี ที Gamer อะไรทุกอย่างเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ สามคนนี้ ต้องรับคำท้าผมให้เวลา ยี่สิบสี่ นาทีในเอ้ยยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการทำคลิป ผมจะจับเวลาไว้ ผมจะขอคัดไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมรับคำท้านะครับ ถ้าใครไม่รับคำท้า เออ ผมจะเตือนถ้าใครไม่รับคำท้า ผมถือว่าคนนั้น ไม่กล้าพิสูจน์ตัวเอง ฝากลงท้ายด้วยครับ ก็คือฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยล่ะ กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็อ่าน ถ้าคุณอยากได้ ถ้า ผมผมจะแคสเกมที่คุณที่คุณต้องการแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้